นี่เหรอหัวหน้ากองโจร
หล่อซะด้วย
นึกว่าเป็นชายอกสามศอกที่ไหนได้เป็นหญิงเพศแม่ เธอชื่ออะไร
เราให้นามว่าสายพิรุณ
สายพิรุณ เราอารยันขอยื่นคำขาด ถ้าเจ้าไม่ถอยกองโจรกลับไป รับรองได้เลย
ว่า
เจ้าต้องตาย ก่อนวัยที่จะมีผัวอย่างแน่นอน
แม้ปากดีนักนะ นี่ถ้าเราสายพิรุณกลัวเนี่ยคงไม่มายืนตรงนี้หรอก ฟังเอาไว้ด้วยว่าเราไม่กลับ
แต่แม่ของวัสมีไม่ถือบัตรของใคร บอกว่าให้กลับไปเดี๋ยวนี้
เราไม่กลับ ถ้าหากว่ากลัวตายแล้วก็ส่งอุบลรัศมีมา
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราทั้งสองได้เห็นดีกันแน่
ก็ลองดู
มาเจอเสือสาวพราวเสน่ห์มายืนมาเท่ร้องท้า
ไม่กลัวอยู่แล้ว
ประเดี๋ยวจะสอนที่หายซ่า
แหม
วันนี้เสือป่าต้องเศร้า
คึกจริง
จะจับน้องเจงเข้าส่ง
ไปไหน
จำกัดยัดกงขัดเกลา
กลัวจังเลย
อารยันระวังนะลูก
เดี๋ยวเจอ
เจ้าแน่เหรอ
แน่ แม่ทำหน้ามาเจอโจรป่าวันนี้
นี่ขยะแขยง
ทำมาพูดจาพาทีดูแล้วไม่มี ใครเท่า
กลับไป
มันเกิดความรักอยากเข้าไปลุก ไม่ลุก
โอ้โห
ไม่ลุก ไม่ลุก
อย่างอ่ะ
อะไร
ทำอะไรเขาไม่ได้หรอกวันเนี้ย
ทำไม
เมียเขามา เฮ้ย ไม่เกี่ยวกัน
การแสดงมันต้องเต็มที่
แบบนี้สิถูกใจเรา
นี่
อารยัน
สายพิรุณ
ตัวพะยะค่ะนี่มันคือคนเหลือลูกนะ
เราไม่อยากทำร้ายหญิงเพศแม่เยี่ยงเจ้าถอยกองโจรกลับไป
ระวังตัวไม่ถอยอยู่แล้วแน่จริงเข้ามาเลย
ไม่ถอยเหรอไม่ถอยเหรอ
ระวังตัวพะยะค่ะเสด็จพี่
นี่ฉันชนะ งอแล้วงอ ฉันชนะ ฉันชนะ ก็บอกว่าฉันอยู่ข้างบนชนะนี่ไง
เดี๋ยวอะไรอ่ะจะทำอะไรพี่อ่ะ
ชอบอย่างสูงๆเนี่ย
ชอบสูงๆไม่ได้ครับไปพ่นผ้าเดี๋ยวแทงดูจังหวะก่อน
สายพิรุณ โอ้ยแม่งเฮ้ย สายพิรุณ เอ้ยฉันชนะ ผู้ชายอยู่บนถูกแล้ว
ฉันอยู่ข้างบนก็ได้
ฉันชนะฉันอยู่บนนี่ไง
ผู้หญิงอยู่ข้างบนก็ได้
ไม่ได้ผู้ชายอยู่บนนี่โอ้ยโอ้ย
โอ้ยตั้งหลัก
จับหูด้วยจับหูด้วย
ไปเลย เฮ้ย โอ้โห ไม่จะโว้ย
โอ้โห
ไอฮา
เจอชะนีเกาะเขาแล้ว
โอ้โห
โอ้โหแม่นางเขาทำอะไรอ่ะ
โอ้โห โอ้โห
ซักผ้า
ขามันเป็นตะเกียบเลย นี่
อะไรยัง
โอ้โหอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
เฮ้ย ไอ้นี่เดือดร้อนแทนจัดการเลย
เอา